สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 9 น.ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัล 10 แห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับรายการนี้เป็นรายการที่จะเชื่อมความรู้ความเข้าใจนะครับในสังคมพหุวัฒนธรรมให้ได้รับรู้กันมากขึ้นนั่นเองนะครับ และอัลกุรอานนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้เรานั้นได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
ปัตตานีถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งนะครับใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีประชากรมุสลิมอยู่เป็นจำนวนมากครับวิถีชีวิตที่นั่นจะเป็นอย่างไรนะครับน่าสนใจขนาดไหนเขามีอาชีพการงานอะไรกันบ้างที่ขึ้นชื่อนะครับในจังหวัดวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah. ขอชุกรต่อ Allah Subhanahu wa taala ที่ Allah Subhanahu wa taala ทรง เพิ่มความเนียมัตเราะห์มัตแก่พี่น้อง มุสลิมรวมทั้งพี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมนะครับกับผมนายซอลาฮุดดีนฮะยียูซุ ตำแหน่งปัจจุบันเลขานุการคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีและเลขานุการสำนักงานกรรมการอิสลาม5จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้มีโอกาสพบปะกับพี่น้อง เชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศมาร่วมมาเยี่ยมและก็ มาท่องเที่ยวในจังหวัดปัตตานีซึ่งจังหวัดปัตตานีนั้นเป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญจังหวัดปัตตานีมีพื้นที่ 1,900 กว่ากิโลเมตรและก็มีประชากรหนาแน่นพอสมควรประมาณ 720,000 คนนะครับ ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนั้นมันเป็นพื้นที่ที่สามารถ เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญยกตัวอย่างที่เราอยู่ณปัจจุบันก็คือมัสยิดกลางประจำจังหวัดปัตตานีมัสยิดรายา วังรายา มัสยิดกระเซะ มัสยิดวังสายบุรีวังยะริง รวมทั้งเราสามารถ ท่องเที่ยวในเชิงศาสนาและวัฒนธรรมสุสานกูโบโตบันยังกูโบโตปาไซและศาสนสถานโบราณหรือศาสนสถานที่ยะรัง ขณะเดียวกันเราเองก็วันนี้มีโอกาสลงพื้นที่พร้อมๆกับทีมงาน ไปดูในเรื่องของ วิถีชีวิตของชุมชนนะฮะในอันดับแรกที่เราลงไปนั้นเราไปดูวิธีการ SME ที่เขาสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาโดยผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์ ปลาแห้งและสามารถส่งออกไปยังทั้งในและต่างประเทศที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี ในพื้นที่ที่2ที่เราเข้าไปวันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ของ ในอำเภอเมืองนะฮะเป็นข้าวเกรียบนะฮะข้าวเกรียบตรา นัสรีนนะฮะซึ่งเป็นข้าวเกรียบ ชั้นดีและชั้นเลิศและก็เป็นที่รู้จักทั้งในและต่างประเทศปัจจุบันยอดการสั่งมีทุกๆพื้นที่ทั่วโลก ยกตัวอย่างเป็นญี่ปุ่นไต้หวันฮ่องกงรวมทั้งในพื้นที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นกันนะครับวันนี้เรามีโอกาส ลงพื้นที่พบปะพี่น้องแล้วได้รู้จัก วังรายาวังรายาเนี่ยเป็นวัง ซึ่ง เป็นวังที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานพร้อมๆกับเมืองปัตตานีนะครับ แล้วก็ในพื้นที่สุดท้ายที่เราลงไปก็คือวิถีชีวิตของพี่น้องในตำบลกะมิยอนะฮะในการสร้างหมวกกะบิยอเหมือนที่ผมใส่อยู่เนี่ยหมวกกะบิยอเป็นหมวกที่ใช้และก็เป็นที่นิยมในพื้นที่5จังหวัดชายแดนภาคใต้และพี่น้องมุสลิมทั้งทั่วประเทศและก็ทั่วโลกหลักของการใส่หมวกกะบิยอก็คือเพื่อปิดบังเส้นผมและก็ส่วนหนึ่งก็คือในการพิธีกรรมเข้าพิธีกรรมทาง ละหมาดซึ่งเป็นเรื่องของวาญิบและต้องปฏิบัติพี่น้อง มุสลิมขอเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศมาเยือนจังหวัดปัตตานี มาเยือนและก็มาร่วม ทัศนศึกษามาร่วมเยี่ยมชมในเมืองประวัติศาสตร์เหล่านี้เรามีอาหารดีๆเรามีขนมดีๆเรามีทะเลดีๆเรามีภูเขาดีๆและมันมีสิ่งที่สามารถสร้างประวัติศาสตร์ที่ดีให้กับพี่น้องสามารถเป็นประจักษ์พี่น้องในประเทศไทยและพี่น้องทั่วโลกอัลฮัมดุลิลละห์เรายินดีที่จะช่วยเป็นตัวกลางประสานไปยังองค์กรต่างๆเพื่อให้พี่น้องมีโอกาสได้มาเยี่ยมจังหวัดปัตตานีโดยเฉพาะพื้นที่สำคัญครั้งต่อไปอินชาอัลลอฮ์ดุอาและก็ขอให้อัลลอฮ์ตะอาลานั้นหรือพระเจ้านั้นทรงดลบันดาลให้เรานั้นมีอายุที่ยืนยาวนานและก็เราทรงเป็นบ่าวที่ดีและเรานั้นสามารถนำพามุสลิมไปสู่จุดมุ่งหมายที่ถูกต้องวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 การให้ความร่วมมือกับหน่วยราชการและสำนักจุฬาราชมนตรีในการประกอบศาสนกิจถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะเป็นการป้องกันและลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้น้อยลง ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในการปฏิบัตินะครับการสวมหน้ากากอนามัยใส่ใจการล้างมือถือระยะห่างเดินทางเมื่อจำเป็น เน้นการฉีดวัคซีน เราจะร่วมขอดุอาด้วยกันนะครับเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกันครับ ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงวิถีสนทนานะครับในรายการวิถีธรรมวิถีไทยเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันเสาร์ 8:30 น.ถึง 9 น.ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัล 10 ท่านผู้ชมครับเราต้องยอมรับนะครับว่า ส่วนหนึ่งจากรายได้นะฮะของประเทศไทยนั่นก็คือจากการส่งออกและส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยวนั่นเอง วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นเหล่านี้นะครับซึ่งวันนี้ผู้ที่ให้เกียรตินะฮะกับเราในการพูดคุยท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับด้านการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่นะครับเป็นที่ปรึกษาสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวโรงแรมจังหวัดกระบี่และที่สำคัญนะครับอดีตท่านเคยเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านอยู่ในระบบซูมกับผมแล้วนะครับคุณอิทธิฤทธิ์กิ่งเล็กครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับสบายดีนะครับท่าน
สบายดีครับผม
ครับผมฮะขอบคุณนะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการนะครับเราจะมาพูดคุยกันสบายๆนะครับตอนนี้อยากให้ท่านได้พูดถึงก่อนว่า
ครับ
รายได้ของประเทศเนี่ยนะฮะแน่นอนส่วนหนึ่งมาจากการท่องเที่ยวนะครับในเวลาปกตินะฮะกับช่วงโควิดเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนยังไงครับอยากให้ท่านปูพื้นตรงนี้สักก่อนฮะ
ครับก็ จริงๆแล้วนะครับช่วงก่อนโควิดนะฮะประเทศไทยเรามีรายได้จากการท่องเที่ยวโดยเฉพาะยิ่ง
ครับ
ล่าสุดก่อนโควิดก็คือในปี 62 นะครับ
ครับ
เรามีรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ย จำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาก่อนนะฮะจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในช่วงนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ38ล้านคนเศษนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยก็คือ
อืม
3.3 ล้านล้านบาทนะครับก็เป็น
อืม
รายได้ที่ค่อนข้างสูงนะฮะในช่วงนั้นแล้วก็ขณะเดียวกันนะครับในช่วงปลายปี 62 นั้นนะฮะจังหวัดกระบี่เราก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่เป็นที่รู้จักนะฮะของนักท่องเที่ยวทั้งในและก็ต่างประเทศแล้วก็
อืม
จังหวัดกระบี่ในช่วงนั้นเนี่ยนะครับเรามีรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 120,000 ล้านบาทนะครับ
อืม
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยประมาณ7ล้านคนเศษนะครับ
ครับ
ซึ่งก็จะเป็น นักท่องเที่ยวจากกลุ่มสแกนกลุ่ม
อืม
ยุโรปแล้วก็จากประเทศจีนและก็ประเทศเพื่อนบ้านเราก็คือประเทศมาเลเซียนะฮะ
ครับ
แล้วก็ 80% เนี่ยก็จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติแทบทั้งหมดเลยนะครับ
อืม ครับผมฮะเพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้นะฮะเวลานี้นะครับหลังจากปิดประเทศไประยะหนึ่งตอนนี้เปิดประเทศแล้ว ในฐานะที่ตัวท่านเองเนี่ยมีประสบการณ์เกี่ยวในเรื่องการท่องเที่ยวมาเป็นเวลานานมองว่าโอกาสในการที่จะกลับขึ้นมาเหมือนเดิมอย่างที่ท่านพูดถึง38ล้านคนที่เข้ามาเนี่ยโอ้โหไม่น้อยเลยนะฮะมันจะกลับมาเหมือนเดิมมันต้องใช้เวลามากน้อยขนาดไหนอาจารย์
ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าช่วงวิกฤตโควิดนี้ก็เป็น ที่ได้รับผลกระทบ ทั่วโลกนะครับ
ครับ
ซึ่งหลายประเทศก็เจอปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็
อืม
หลายๆประเทศ ในช่วงเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีการปิดประเทศรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของสายการบินต่างๆที่จะนำนักท่องเที่ยวเดินทางกันระหว่างประเทศเนี่ย
อืม ครับ
ก็ไม่สามารถบินได้นะฮะทำให้นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามา ในประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะก็ไม่สามารถเดินทางได้นะฮะก็
อืม
ถ้าดูแล้วเนี่ยเราก็มองว่าการที่จะ เปิดประเทศและก็มีนักท่องเที่ยวมีเศรษฐกิจที่ดีเพิ่มขึ้นได้เนี่ย
ครับ
จำเป็นเบื้องต้นเลยเนี่ยก็ต้องมีสายการบินที่จะบินเชื่อมโยง ระหว่างประเทศและก็ในแต่ละประเทศก็เริ่มปล่อยนักท่องเที่ยวออกมารวมทั้งประเทศไทยก็ต้องเปิดประเทศด้วยนะครับภายใต้มาตรฐานในการที่จะ
อืม อืม ครับ ครับ
ดูแลรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและก็รวมทั้งคนในประเทศได้นะครับซึ่งรวมทั้งการฉีดวัคซีนอะไรต่างๆที่
อืม อืม
ครบโดสและก็ครบจำนวน70 กว่าเปอร์เซ็นต์ของจำนวนประชากรประเทศด้วยเพื่อที่จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะครับซึ่งก็ดูแล้ว
อืม ครับ
คิดว่า จากนี้ไปนะฮะ
อือฮึ
ที่จะกลับมาเหมือนเดิมได้เนี่ยก็คิดว่าคงไม่กลับมาแบบปุ๊บปั๊บนะครับ
อือฮึ อืม
คืออย่างเร็วสุดเนี่ยผมก็คิดว่าประมาณต้นปีหน้าก็จะเริ่มมีนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามา ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของโควิดกลายพันธุ์ชุดใหม่เนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
มันต้องมีการควบคุมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะเริ่มมีการเติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะฮะ
อืม ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าที่ท่านพูดเนี่ยหมายถึงว่ามันต้องใช้ระยะเวลาซึ่งมันอาจจะกำหนดไม่ได้แต่มันจะมีตัวแปรสำคัญนั่นก็คือสถานการณ์ของโควิดนั่นเองใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นตัวแปรสถานการณ์นี้เป็นตัวแปรที่สำคัญและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เริ่มมีการกลายพันธุ์ใหม่ถ้าเราควบคุมได้มันก็ยังเบาหน่อยนะครับนะฮะ
ใช่ครับใช่
ครับทีนี้พอมาถึงตรงนี้ครับ ประเทศไทยของเราเองในเมื่อถ้าหากว่าก่อนหน้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาน้อยนะไม่สามารถเปิดประเทศได้หรือตอนนี้ถึงเปิดได้ก็ยังทยอยเข้ามาก็แบบยังกล้าๆกลัวๆอยู่เนี่ยนโยบายของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไทยเที่ยวไทยไทยเที่ยวด้วยกันอะไรก็แล้วแต่หรืออื่นๆเนี่ย มันจะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในได้จริงหรือเปล่าแล้วมันมีผลขนาดไหนนะท่านมองอย่างนั้น
ครับ โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส3นะฮะหรือเราไทยเที่ยวไทยต่างๆเนี่ยครับ
ฮะ เออ ครับ
เป็นโครงการที่ดีนะฮะที่
อืม
รัฐบาลได้มีการส่งเสริมและก็กระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจภายในประเทศด้านการท่องเที่ยวนะครับและก็ขณะเดียวกันเนี่ยมาตรการกระตุ้นดังกล่าวนี้นะครับทำให้นักท่องเที่ยวได้มีการเดินทางท่องเที่ยวกันเองใน
อืม
ประเทศนะครับในช่วงที่เราไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งการส่งเสริมของรัฐบาลในครั้งนี้ก็คือส่งเสริมในเรื่องของการ ให้ค่าที่พักนะครับ
อืม
40% นะครับและก็
อืม
ค่าเดินทางอีก 40% สนับสนุนนะครับและก็ส่วนที่เหลือนักท่องเที่ยวก็จ่ายเอง 60% นะครับซึ่งอันนี้ครับก็จะเป็นการส่งเสริมให้เกิดการเดินทาง ภายในประเทศเพิ่มมากขึ้นเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็โดยเฉพาะยิ่งเป็นการช่วย ยืดลมหายใจให้กับผู้ประกอบการท่องเที่ยวโรงแรมในแต่ละพื้นที่โดยเฉพาะยิ่งแหล่งท่องเที่ยวหลักๆที่
อืม
เราจำเป็นจะต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับแต่ว่าขณะเดียวกันตามจากข้อสังเกตนะครับก็จะเห็นว่าคนไทยเนี่ยจะมีการเดินทางช่วงวันหยุดอย่างเช่นเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากจะให้รัฐบาลกระตุ้นจากนี้ไปก็คือกระตุ้นการเดินทาง
อืม
วันธรรมดานะครับ
อืม
โดยเฉพาะ กลุ่มที่อยากจะให้ส่งเสริมก็คือกลุ่มวัยเกษียณอายุนะครับ
ครับ
ซึ่งเขามีเวลาและก็มีเงินเก็บต่างๆวันนี้นะครับส่งเสริมให้เขาได้เดินทางและก็โดยเฉพาะยิ่งกลุ่ม segment อื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้หญิงหรือกลุ่มวัยรุ่นที่ต้องการหาประสบการณ์ใหม่ๆเนี่ยฮะผมคิดว่าอันนี้ฮะเป็นการเติมเต็มในช่วงวัน
อืม
ธรรมดานะฮะให้
อืม
นักท่องเที่ยวได้เดินทางกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับผมฮะจริงๆที่ท่านพูดนี่ก็น่าสนใจคือกลุ่มวัยเกษียณเนี่ยบางทีเขาอยากพักผ่อนใช่ไหมฮะแต่ว่าแล้ววันก็สบายๆนะฮะถ้าวันธรรมดามีการส่งเสริมอันนี้ก็จะถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่งเหมือนกันที่น่าสนใจนะครับเอาละครับทีนี้เรามาดูว่าเรามองว่าเอ๊ะหลังโควิดไปแล้วเนี่ย ประเทศไทยของเราในมุมของการท่องเที่ยวเนี่ยเราควรจะต้อง มีการปรับอะไรอย่างในส่วนที่เราขาดเพราะถือว่าเป็นช่วงนี้แหละช่วงนี้ที่เราจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะเพื่อเป็นการเตรียมการเตรียมมือรับมือในอนาคตนะครับ
ก็ถือว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ต้องขอชื่นชมรัฐบาลนะครับว่าทำได้ดีมากในการที่จะควบคุม
อือฮึ ครับ
โควิดในช่วงต้นๆนะครับและก็ขณะเดียวกันเนี่ยการ
อือฮึ
เพิ่มขึ้นของ วัคซีนต่างๆที่ได้มาเพิ่มมากขึ้นและก็ได้ฉีดประชากรเพิ่มมากขึ้นเนี่ยครับอันนี้ครับก็คิดว่า ในหลังโควิดนี่นะฮะสิ่งที่เรา ได้ทำหรือว่า เราคงจะต้องทำเนี่ยครับก็คือ การดูแลตัวเองครับตามมาตรการต่างๆของรัฐไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไม่ตกเรื่องของการใส่แมสนะครับและก็ปฏิบัติตามมาตรฐานต่างๆอย่างเช่นในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเรื่องของมาตรฐานชาหรือชาพลัสเนี่ยครับอันนี้นะฮะเป็นมาตรการที่
อืม อืม
ควบคุมการกระจายหรือการรับเชื้อใหม่ๆต่างๆพวกนี้ครับได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นตรงนี้ฮะก็ถือว่า เราเองก็คงจะต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็คิดว่า รัฐบาลเองเนี่ยก็คงจะต้องหาในเรื่องของวัคซีนเพิ่มเติมให้มีจำนวนเพียงพอนะครับแล้วก็
อืม
สำคัญที่สุดเลยนะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยในเรื่องของการปฏิบัติตนของตัวเราเองเนี่ยฮะให้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับ
ครับผมฮะ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่เรามีความห่วงใยกันนะครับเอาละตอนนี้เจาะที่กระบี่เองตอนนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างหลังจากที่มีการเปิดประเทศแล้วมีนักท่องเที่ยวจาก ชาวไทยต่างประเทศเป็นยังไงครับเหมือนกับว่ามันเหมือนกับเฮ้ยเราได้มีลมหายใจเพิ่มขึ้นนะจากเดิมยังไงบ้าง
ครับผมก็จังหวัดกระบี่ก็ค่อนข้างโชคดีนะฮะในกลุ่มอันดามันหลายจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตพังงากระบี่หรือจังหวัดอื่นๆนะฮะสุราษฎร์ธานีเป็นต้นนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ
เราเป็นพื้นที่บลูโซนนะฮะก็คือ
อืม
เป็นพื้นที่นำร่องที่จะรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาโดยไม่ต้องกักตัวนะครับโดยผ่าน
อ๋อครับ
มาตรการ Test and Go นะฮะ Test and Go ก็คือว่านักท่องเที่ยวเข้ามานะครับลงจากเครื่องบินปั๊บเนี่ยนะครับ
อืม
คนขับรถรับนักท่องเที่ยวมาปั๊บเนี่ยก็เข้าไปที่รถจะมีศูนย์ในการที่จะตรวจโควิดนะฮะคือเข้าไปRT-PCR
อืม
test ก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็ปล่อยแขกเข้าห้องพักเลยนะครับเข้าห้องพักก็กักตัวอยู่ในนั้นนะครับรอจนกว่าผลการ
อืม
test ออกมาเป็น negative นะฮะพอถ้าเป็น
อืม
negative ปั๊บเนี่ยก็ถึงจะออกจากห้องและก็สามารถไปเที่ยวที่อื่นได้นะฮะเพราะอันนี้ก็จะเป็น
อืม
จังหวัดที่เราค่อนข้างโชคดีและก็ขณะเดียวกันนะครับหลังจากที่โครงการนี้เริ่มขึ้นนะครับก็คือเมื่อวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เราก็มีเที่ยวบินจากสแกนดิเนเวียนะฮะเข้ามา
อืม
สู่บินตรงมาจังหวัดกระบี่เลยนะครับซึ่งขณะนี้นะครับก็จะมีการบินสัปดาห์ละ4เที่ยวบินนะครับแล้วก็ในเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีเที่ยวบินจากประเทศอื่นๆเข้ามาอีกนะครับรวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียหรือสิงคโปร์ครับ
ครับ อืม อือฮึ ครับครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยมันก็เรียกว่าทำให้เราได้มีการปรับตัวขยับขึ้นมาอันนี้พอปรับตัวขยับขึ้นมาดีแล้วตอนนี้มันมีสถานการณ์เหมือนมีการกลายพันธุ์อีกแล้วเนี่ยนะฮะถ้าหากมองว่าถ้ามันมีการ
ครับผม
ระบาดอีกรอบหนึ่งเนี่ยเราตั้งตัวยังไงเราตั้งการ์ดยังไงนะฮะที่จะรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้มันควรจะกระตุ้นยังไงกระตุ้นภายในหรือว่าอะไรยังไงอยากให้ท่านได้พูด อย่างน้อยเสียงก็ไปสู่ ผู้รับผิดชอบของประเทศได้
ครับก็จากการถอดบทเรียน โควิดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็ได้เห็นหลายอย่างว่าหนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อมีการติดเชื้อมากขึ้นหลายประเทศปิดประเทศเนี่ยครับ
อืม อืม อืม
แน่นอนผลกระทบอันดับแรกก็คือในเรื่องของ รายได้นะครับสถานประกอบการต่างๆเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะมีรายได้เข้ามาเพื่อที่จะประคองธุรกิจได้อย่างเช่นในเรื่องของ
อืม
ค่าใช้จ่ายฟิกคอสต่างๆเงินเดือนพนักงานค่าน้ำค่าไฟต่างๆเนี่ยครับเมื่อรายได้หายเนี่ยทุกอย่างเนี่ยโอ้โหต้อง
ครับ อืม
มีความยากลำบากมากนะครับและก็โดยเฉพาะยิ่งถ้าหากว่าสถาบันการเงินเนี่ยไม่ให้ซอฟท์โลนต่างๆเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้นะครับมันเป็นบทเรียนต่างๆที่เราจะรับผลกระทบนะครับเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเลยในอย่างที่พูดในช่วงแรกๆนะครับว่าเราเองเนี่ยต้องมีมาตรการในการดูแลนะครับนอกจากว่ารัฐบาลจะให้วัคซีนมาแล้วนะครับก็จะเห็นว่าบางคนยังไม่ได้ฉีดหรือว่าไม่กล้าไปฉีดอะไรแบบนี้นะครับ
ใช่ อืม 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 อืมอืม
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับในการที่จะออกมาตรการว่าทุกคนเนี่ยต้องไปฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันในเบื้องต้นนะครับในขณะเดียวกันระดับองค์กรก็เหมือนกันนะครับก็คงมีการระดมพนักงานให้มีการฉีดวัคซีนและก็ขณะเดียวกันเนี่ยการดูแลในเรื่องของ
อืม อืม
นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับในเรื่องของการสร้างความมั่นใจต่างๆด้วยเช่นเดียวกันว่านักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยปลอดภัยแน่นอนและก็ขณะเดียวกันเขาก็ต้องไม่นำเชื้อมาติดเราด้วยนะฮะงั้นอันนี้ฮะก็จะเป็นการช่วยกันสองฝ่ายและก็ขณะเดียวกันผมคิดว่า
อืม อืม อืม
เราเองเนี่ยครับในอนาคตเนี่ยครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องขององค์กรนะครับเราคงจะต้องมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงนะครับอย่างเช่นในเรื่องของมาตรการทางด้านการเงินนะครับหรือว่า
อืม อืม
ในด้านอื่นๆเป็นต้นนะครับซึ่งจริงสิ่งต่างเหล่านี้เราเจอมาแล้วรู้สึกว่ามันบอบช้ำมากนะครับงั้นก็ต้องการวางแผน
อืม
อย่างเป็นระบบนะครับในอนาคตเพื่อป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ
ครับผมฮะเอาละครับสุดท้ายฮะอยากให้ท่านได้ เชิญชวนนะพี่น้องคนไทยนะฮะได้ ถ้าหากว่ามีโอกาสอยากให้ท่องเที่ยวนะฮะท่องเที่ยวภายในประเทศนี่แหละและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไปเที่ยวที่จังหวัดกระบี่ที่ท่านดูแลอยู่ด้วยครับ
ครับก็ตอนนี้นะครับประเทศไทยกำลังเปลี่ยนฤดูนะฮะจากฤดูฝนเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวฤดูร้อนนะครับ
อืม อืม
งั้นก็หลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคเหนือภาคอีสาน
อืม
อากาศเริ่มหนาวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับก็จะเป็นช่วงที่เราก็อยากขับรถไปเที่ยวนะฮะงั้นก็ผมคิดว่า
ใช่
ให้มีการเดินทางท่องเที่ยวกันเองภายในประเทศก่อนและก็ขณะเดียวกันนะครับการเดินทางอุดหนุนกันและกันเนี่ยครับและที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับตอนนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันดามันบ้านผมเนี่ยฮะ
อืม อืม
ราคาห้องพักถูกมากนะครับ
อืม
แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะด้วยนะครับตอนนี้ก็เที่ยวสบายๆเมื่อก่อนนี้
อืม อืม
ไปเที่ยวเกาะนะฮะโอ้ถ่ายรูปออกมาติดแต่หัวนักท่องเที่ยวครับวันนี้มานะโอ้เห็นวิวสวยทะเลสวยฟ้าใสนะฮะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับท่องเที่ยวภายในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะจังหวัดกระบี่นะครับก็
<laughs> ครับ ครับ อืม อืม
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับก็อยากขอเรียนเชิญครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้ทางรายการนะฮะต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ทรงคุณวุฒิด้านการท่องเที่ยวนะฮะจังหวัดกระบี่ที่มาร่วมพูดคุยและให้ข้อมูลกับเราเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับด้วยความขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับในช่วงวิถีสนทนานะฮะวันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับที่เราพูดกันถึงเรื่องการท่องเที่ยวนั่นเองวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับธรรมชาติต่างๆนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้านั้นได้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นได้เชยชมและเป็นส่วนหนึ่งของที่พวกเราท่านทั้งหลายนั้นจะได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวไปสัมผัส เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับเราควรที่จะต้องดูแลรักษาเอาไว้เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนั่นเอง นี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ในสังคมทุกวันนี้ถ้าหากว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันต่างคนต่างไม่ยอมกันก็จะเป็นปัญหาแต่ถ้าหากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสงบนิ่งและหยุดเสียเหตุการณ์ต่างๆก็คงจะสงบด้วยดี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า บุคคลใดที่สงบนิ่งไม่ตอบโต้ คือผู้ประสบความสำเร็จบันทึกโดยบุคอรี